สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่องของ การให้ฤกษ์นะครับ หรือฤกษ์ต่างๆ ฤกษ์เนี่ยหมายความว่า เป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นสิ่งที่ทำแล้วเป็นมงคลนะครับ ก็เลยจะทำให้สิ่งต่างๆนั้นเกิดความดีงาม เกิดความมั่นคง เกิดความแข็งแกร่ง เกิดความที่อยู่ยาวอย่างสถาผลก็ได้ มันอยู่ที่ว่า จังหวะมันต้องดูหลายแบบนะครับ อย่างเช่นดวงชะตาของตัวเราณขณะนี้ แล้วก็หมายถึงว่าณเวลาที่เรากำลังทำมันนะครับ กระทำการใดๆที่จะเอาฤกษ์ไปใช้ แล้วก็ ฤกษ์ณจรเวลานั้นด้วย คำว่าจรหมายถึงเวลาที่คุณจะทำ อย่างเช่นบางทีคุณบอกว่าจะแต่งงานปีหน้าขอฤกษ์ไว้ก่อน อะไรเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะของการมาขอในวันนี้ แล้วก็ ฤกษ์ที่จะไปใช้ในวันหน้าด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะต้องสัมพันธ์กัน แล้วก็จะเป็นลักษณะที่ฤกษ์จะต้องเป็นลักษณะที่แต่ละหมวดใช้ต่างกันนะครับ ไม่ได้ใช้ฤกษ์เดียวกันหมดนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป โพสต์ไว้ให้แล้วก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟัง ด้านของฤกษ์กันต่อเลยนะครับ ฤกษ์เนี่ย ในทางของโหราศาสตร์จะใช้ที่ใช้กันบ่อยเนี่ยจะเป็นลักษณะของ สองลักษณะหนึ่งคือฤกษ์แบบรวมนะครับ ฤกษ์แบบรวมหมายถึงใครใช้ก็ได้นะครับ เป็นความเป็นมงคลระดับหนึ่ง แต่บางทีอาจจะไม่มงคลสำหรับคนคนนั้นก็ได้นะครับ มันมันมันเป็นฤกษ์ที่เขาเรียกว่าฤกษ์ปลอด ฤกษ์ปลอดหมายความว่าปลอดภัยรวมๆแต่ไม่ได้แปลว่าฤกษ์นั้นจะดีที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเป็นฤกษ์ที่แบบว่าดีอย่างหนึ่งอาจจะเสียอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งอีกประเภทที่สองก็คือ ฤกษ์ของแต่ละบุคคล หมายความว่าต้องเอาดวงชะตาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ดวงของเรามาเกี่ยวข้อง หมายความว่าต้องเอาของเราเนี่ยบวกเข้าไปในฤกษ์นั้นอีกนะครับ ดังนั้นจะมีสองแบบ แต่ว่าถ้าเอาของตัวเราเข้าไปในฤกษ์นั้นด้วยนะ จะค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็หายาก ขั้นตอนซับซ้อนแล้วก็ต้องคัดกันเยอะมาก ในลักษณะที่ในทางโหราศาสตร์เนี่ยจะบอกว่าการให้ฤกษ์เนี่ยคือขั้นสูงเลยนะ คือหมายถึงว่าต้องเรียนขั้นสูงแล้วก็ต้องเชี่ยวชาญ ต้องรอบคอบ ต้องมองละเอียดรอบด้านนะครับ หมายถึงว่าต้องหลบนู่นหลบนี่ หลบให้หมดนะนะครับ หมายความว่า แต่แต่ถ้าเป็นฤกษ์บุคคลเนี่ย อันดับหนึ่งที่ที่ต้องพิจารณานะครับสำหรับที่ผมเรียนมาคือ อายุ อายุของคนคนนั้นเนี่ย กำลังดำเนินถึงไหน คือพูดง่ายๆนะครับว่า ไอจะเปิดเผยให้ฟังเลยนะครับว่า คนคนนั้นเนี่ยอายุเท่าไหร่ตอนนี้ตกย่างที่ เขาเรียกว่ามีเคราะห์ หรือไม่ในช่วงนั้นคำว่ามีเคราะห์เนี่ยไม่ได้หมายความว่า จะร้ายนะครับแต่หมายความว่า ผลที่ได้มันจะไม่สูงสุดคือแปลว่า แทนที่ฤกษ์เนี่ยจะให้ผลที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันกลับได้แค่ แปดสิบ เพราะว่ามันเป็นจรปีที่เขาเรียกว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยนะต้องทำ ถ้าเผื่อบางทีทำทำแล้วอาจจะไม่สำเร็จก็ได้หรือ อ่าอยู่ที่วาสนานะครับเพราะว่า อาอาจารย์ผมอ่ะคนหนึ่งคือผมมีหลายอาจารย์อาจารย์คนหนึ่งบอกว่าคนที่ได้ฤกษ์เนี้ยไปแต่ว่าบางทีอ่ะ มันมีระยะเวลาแค่ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงเท่านั้นนะครับที่เป็นฤกษ์ตัวเนี้ยกลายเป็นว่าบางทีเขาทำไม่ทันฤกษ์คือหมายความว่าอาจจะรถติดอาจจะอะไรอย่างเงี้ยคือไปทำกระทำการไม่ทันดังนั้นเนี่ยจึงเสียฤกษ์นั้นไปก็ต้องไปขอใหม่แต่รู้ไหมว่าการขอเนี่ยแต่ละครั้งนี้คนทำให้ลำบากมากนะครับกว่าจะได้ในแต่ละครั้งแต่ผมไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นเพราะโหราศาสตร์ไทยเนี่ยจะเป็น อ่า เขาเรียกว่าครูโหรโบราณเนี่ยเขาจะมีลักษณะในการดูฤกษ์บนและฤกษ์ล่างนะครับฤกษ์บนฤกษ์ล่างหมายถึงอะไร ฤกษ์บนหมายถึงดาวจันทร์เกาะที่อริมรณะวินาศหรือไม่ใน ดวงชะตาวันที่กำหนดฤกษ์นะครับหมายว่าที่จะใช้ฤกษ์ด้วยนะครับแล้วก็อย่างเช่นคุณจะใช้วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ ตั้งลัคนาไว้เลยที่วันนั้นแล้วก็หา พบอริมรณะวินาศนะครับแล้วมีดาวจันทร์เนี่ยสถิตที่นั่นหรือเปล่าการที่ดูฤกษ์ต้องดูดาวจันทร์เพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยให้ผลที่เดินเร็วที่สุดนะครับก็เลยกลายเป็นว่าฤกษ์นั้นจะสมบูรณ์โดยการที่ต้องดูองค์ประกอบทั้งหมดและโดยสุดท้ายคือดาวจันทร์เพราะดาวจันทร์แค่สองชั่วโมงก็เปลี่ยนแล้วครับราศีหนึ่งดังนั้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนแล้วทีนี้ มันจะมีองศามรณะด้วยนะครับในแต่ละราศีแปลว่าในจังหวะที่ทำนั้นน่ะ อาจจะได้รับผลที่ไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อย่างเช่นเต็มร้อยจะได้แค่เก้าสิบอะไรแบบนี้เพราะองศามรณะหมายถึงอุปสรรคจะเกิดขึ้นได้นะครับณเวลาที่ทำดังนั้นเนี่ยในสองชั่วโมงเนี่ยจะไม่ได้ จะไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่แบบว่าเราจะราบรื่นนะบางคนเนี่ยเอาไปทำก็ยังมีอุปสรรคอยู่เลยนะครับมันบางคนไม่สำเร็จด้วยซ้ำเพราะว่า ด้วยการที่ให้ฤกษ์ไปไม่ได้ให้ฤกษ์บุคคลก็อาจจะทำให้คนคนนั้นน่ะต้องเจอพบเจออุปสรรคในการทำอย่างเช่นอย่างที่บบอกบอกไปว่ารถติดเนี่ยบางทีไปไม่ถึงนะครับเลยกลายเป็นว่าฤกษ์นั้นน่ะไม่ได้เหมาะกับคนคนนั้นนั่นเองนะครับทีนี้ อ่าเป็นลักษณะที่ การที่เราจะได้ฤกษ์หนึ่งฤกษ์เนี่ยค่อนข้างลำบากแล้วมาดูฤกษ์ล่างกันอีกฤกษ์ล่างคืออะไรหมายถึงเกาะเก้าฤกษ์นะครับคนโหราศาสตร์ไทยใช้เก้าฤกษ์ก็หมายความว่าทลิโทมหัทโนโจโลภูมิปาโล เทสาตีเทวี เพชฌฆาตราชาสมโนนะครับเก้าฤกษ์นะครับแล้วก็เป็นลักษณะที่ เกาะฤกษ์ไหนฤกษ์แตกหรือเปล่าพินทุฤกษ์หรือเปล่าพินทุบาทหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลย ต้องดูละเอียดหน่อยอะไรประมาณนี้เนี่ยเขาเรียกว่าฤกษ์บนและฤกษ์ล่างนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะที่ ตัวผมเองเนี่ยจะใช้อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือหนึ่งละต้องดูดวงชะตาคนนั้นอยู่ที่ลัคนาอะไรนะครับในวันที่จะใช้เนี่ยดาวจันทร์เกาะอริมรณะวินาศหรือเปล่าสอง ไปดูที่มาเขาเรียกว่ากาลโยคกาลโยคในปีนั้นน่ะ จะต้องเปรียบเทียบกาลโยคสามตัวนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของ คือผมจะซ้อนมากกว่าของเขาแต่บางทีก็ไม่ได้ดูฤกษ์ในบางจุดฤกษ์ล่างอะไรเงี้ยนะครับก็อย่างเช่น คนคนนั้นเนี่ยเกิด ในปีจรนั้นน่ะตกอริมรณะวินาศหรือไม่นะครับแล้วก็เป็นลักษณะที่ ดาวจันทร์ในวันนั้นน่ะใช้ตกอริมรณะวินาศหรือไม่ สามคือ กาลโยคนั้นน่ะ จะต้องมีสุริยัน จันทราและบัตรประชาชนสามตัวนะครับรวมกันแล้วอ่าไม่ใช่ไม่ไม่มีบัตรประชาชนนะครับเพราะว่าอ่าตัวนี้ตัวเลิกบัตรประชาชนมันขึ้นเคลื่อนไม่เหมือนคนอื่นเขาดังนั้นจะเอามาใส่ไม่ได้นะก็เป็นลักษณะที่อ่า สุริยันจันทราแล้วก็เป็นลักษณะของฤกษ์ปีนั้นด้วยนะครับก็เลยทำให้ ผนวดเข้าไปสามอย่างแล้วมันจะหาได้วันวันหนึ่งนะครับที่ดีสำหรับเดือนนั้นเท่านั้นนะครับคือพูดง่ายว่า เดือนหนึ่งจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งดังนั้นเนี่ยเอาไปใช้ตลอดชีวิตไม่ได้นะครับใช้ได้เฉพาะเดือนเดียวและเดือนหนึ่งเดือนเนี่ยอย่างเช่น วันที่ดีที่สุดของคุณเป็นวันอาทิตย์ บางทีวันอาทิตย์เนี่ยติดราชการคือหมายถึงว่าไปไปเปลี่ยนชื่ออย่างเงี้ยบางคนใช้ต้องการเอาไปเปลี่ยนชื่อราชการไม่เปิดครับวันอาทิตย์ก็แปลว่าเดือนนั้นคุณใช้ไม่ได้ทั้งเดือนนะครับอะไรประมาณนี้ดังนั้นเลิกกันก็ให้ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายนะคุณต้องเสียเงินฟรีเพราะว่าเอาไปใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นลักษณะที่ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเผื่อเอาไปใช้เรื่องของอาเปิดใช้โทรศัพท์มือถือใหม่นะครับเอาให้มันเป็นมงคลเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือดูดูเลขเลข มงคลมาแล้วแต่ว่าอยากให้เป็นมงคลซ้อนขึ้นไปอีกก็คือหาฤกษ์ในการดูก็อะไรประมาณนี้แต่ว่าที่ใช้ได้อันเนี้ยก็ก็โอเคเอาไปใช้อย่างอื่นได้นะครับแต่ว่าฤกษ์นั้นมันต้องใช้เฉพาะฤกษ์นะอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือก็ใช้ฤกษ์หนึ่ง การเปิดที่จะทำเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ใช้อีกฤกษ์หนึ่งในการที่จะเอาไปสอบแข่งขันใช้อีกฤกษ์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะต่างกันเนาะมันไม่ได้ใช้รวมแบบ หมดได้มีเคสหนึ่งนะครับที่อาจารย์ผมเล่าให้ฟังว่า มีคนคนหนึ่งมาขอฤกษ์แล้วอาจารย์ให้ฤกษ์ไปปุ๊บ โอ้โหคือฤกษ์ออกรถใหม่แต่เขาไม่ได้บอกไงครับก็เลยเอา ฤกษ์แข็งให้เป็นกระทิงวันก็คือหมายถึงฤกษ์นั้นแข็งมากประเภทที่แบบว่า ออกรถไปแล้วแบบเฉี่ยวชนเต็มรอบคันเลยครับแต่รถไม่เป็นไรและเขาไม่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงแต่แค่เฉี่ยวแค่ชนบ่อยมากๆจนรูพรุนไปทั้งรถเลยอะครับว่าแบบเออมันเฉี่ยวมันชนตลอดอะแต่ว่าไม่ไม่ไม่กระทบร้ายแรงนะแต่หมายถึงว่า ถอยหลังชน อ่ากำแพงชนฟุตบาทขึ้นฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปเฉี่ยวกับอีกคันนึงแบบที่เขาจอดรถไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่าพรุนทั้งคันแต่ว่าตัวเจ้าของเองอ่ะไม่เคยประสบอุบัติเหตุร้ายแรงอะไรเลยก็เลยมาถามอาจารย์ว่าทำไมคือเดี๋ยวปะเดี๋ยวซ่อมอยู่นั่นแหละอยู่ตลอดเลยในตลอดแค่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือในเวลาระยะเวลาสั้นๆแต่ทำไมถึงแบบเฉี่ยวชนเยอะมากกลายเป็นว่า อาจารย์ให้ไปคือฤกษ์ที่มันแข็ง เขาเขาไม่ได้บอกไงครับว่าจะเอาไปใช้สำหรับรถคือเราต้องเข้าใจก่อนว่า ฤกษ์บางฤกษ์ไม่เหมาะสมนะครับอย่างเช่นฤกษ์ที่อันตรายก็คือการออกรถเนี่ยต้องขั้นสูงนะครับต้องพิจารณาดีๆหมายความว่าฤกษ์นั้นนะไม่เหมาะกับการเอาไปทำเกี่ยวกับเรื่องของอ่าการขับขี่ยวดยานพาหนะบนท้องถนนมันอันตรายนะครับก็เลยต้องใช้ฤกษ์ที่มันอ่อนลงมาหน่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความปลอดภัยแต่แต่ว่ามันก็นะก็กระทบกระทั่งแต่มันก็ปลอดภัยได้อะไรประมาณนี้แต่ว่ามันก็ต้องออกค่าใช้จ่ายในการซ่อมอะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะ ใช้ในคนละอย่างกันแต่เอาไปใช้ในมือถือเอาไปอะไรเงี้ยโอเคมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรใดๆนะครับเปลี่ยนชื่ออะไรแบบนี้อันนั้นจะไม่มีผลแต่ว่ามันมีผลเฉพาะ ที่มันเซนซิทีฟหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะทีนี้เราผมจึงบอกว่าฤกษ์แต่ละฤกษ์ใช้ด้วยกันไม่ได้ต้องเลือกฤกษ์นะครับต่างกันเนาะประมาณนี้ เสร็จแล้ว ดูดูคัดเลือกออกมาจะมีวันหนึ่งและวันเนี้ยจะต้องไปดูอีกนะครับว่าเป็นวันข้างขึ้นข้างแรมของเดือนหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะได้ ความเป็นมงคลในลักษณะของ แรงส่งเสริมสนับสนุนให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะครับก็ต้องไปพิจารณาอีกแล้วก็เป็นลักษณะของ การพิจารณาด้วย วันกาลีนะครับอุตสาหะของทางทักษะด้วยนะครับว่าวันวันนั้นเป็น กาลกินีหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นอุตสาหะก็พอใช้ได้แต่ว่าบางทีมันต้องเหนื่อยหน่อยในการแก้ไขปัญหาบางทีปัญหาเยอะนะแต่ สุดท้ายก็จะผ่านไปได้นั่นเองนะครับดังนั้นการที่ได้ฤกษ์ไปแล้วมีอุปสรรคเนี่ยอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยมันไม่ฤกษ์ดีหรือเปล่าไม่ใช่การฤกษ์ดีหมายความว่ามันจะยืดยาวสถาผลไปอีกนานไม่ได้แปลว่าวันวันนั้นจะดีนะครับคือบางคนนะบอกว่า เออเคยได้ฤกษ์แต่งงานมานะแต่ทำไมมันไม่เห็นจะดีเลยอยู่แป๊บเดียวก็เลิกคือฤกษ์ที่บอกเนี่ยมันหมายถึงว่าฤกษ์ที่จัดงานเนี่ยราบรื่น แต่ไม่ได้บอกว่าฤกษ์นั้นจะยาวนานสถาผลไปนานนะครับมันคนละอย่างกันเพราะว่าการที่จะว่า อยู่อยู่กันเป็นคู่กันแล้วมันจะได้หรือเปล่าเนี่ยมันต้องพิจารณาทั้งดวงทั้งสองคนนะครับทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวและฝ่ายเจ้าสาวว่าเข้ากันไหมแมทกันไหมหรือเป็นเนื้อคู่กันไหมอะไรแบบนี้มันดูคนละอย่างกันนะครับมันเอออันนั้นนะต้องดูกันก่อนว่าสมพงษ์กันหรือเปล่าอ่ะเขาเรียกว่าสมพงษ์กันแล้วค่อยมาดูฤกษ์แต่งงานทีหลังนะครับเหมือนกับการขึ้นบ้านใหม่เนี่ย ต้องมีฤกษ์วางเสาเข็มก่อนอันดับแรก พอสร้างบ้านเสร็จคือฤกษ์วางเสาเข็มคืออะไร ฤกษ์วางเสาเข็มเพื่อที่จะ การดูแลรักษาในลักษณะของการสร้างเพื่อให้มัน ราบรื่น ช่างไม่หนีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะที่แบบว่า ช่างไม่หนีงาน งานเสร็จตรงตามเวลา แล้วก็มีอุปสรรคน้อย อะไรประมาณนี้ สร้างแล้วบ้านแข็งแรงทนทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คงทนสถาพรสถานผลไปนานอะไรประมาณนี้ นั่นอีกฤกษ์หนึ่ง และก็ฤกษ์เข้าบ้านอีก มันจะมีฤกษ์เข้าบ้านอีกนะครับ มันมีสองฤกษ์ แล้วก็ต้องไปหาฤกษ์เข้าบ้านอีกทีหนึ่ง ก็หมายความว่า มีถามว่ามันต่างกันตรงไหน ไอ้ฤกษ์เข้าบ้านหรือฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่นะ ฤกษ์วางเสาเข็มอันนึง ฤกษ์คือเกี่ยวกับการก่อสร้าง แล้วก็ฤกษ์เข้าบ้านเนี่ย ฤกษ์เข้าบ้านหรือคำว่าขึ้นบ้านใหม่เนี่ย มันหมายถึงการอยู่แล้วมีความสุข การอยู่แล้วไม่มีการปะทะกัน ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่มีโจรผู้ร้าย ไม่มีสิ่งร้ายๆเข้ามารบกวน สัตว์ร้ายเข้ามารบกวน อะไรประมาณนี้ มันจะอีกฤกษ์หนึ่ง ดังนั้นเนี่ยต้องคือการขึ้นบ้านใหม่ต้องมีสองฤกษ์นะครับ ต้องมีสองแบบอะไรแบบนี้เห็นไหม มันจะต้องมีการใช้คนละแบบกันอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ ให้รู้ไว้นะครับว่ามัน มันพิจารณาเยอะ มันมีข้ออะไรที่เยอะ เราอย่าคิดว่ามันง่ายๆ มันแบบ แล้วก็ไป แบบดูถูกกันแบบผิดๆนะครับ เพราะว่าไม่มีใครมาชี้แจงอะนะ พูดง่ายๆ ก็ ก็ไม่ได้ว่าหรอกว่าคนที่ได้รับไปแล้วมันไม่ดีเนี่ย มันก็ต้องโวยวายเป็นธรรมดา ถ้าเป็นผมเองผมก็รู้สึกเสียใจแล้วก็เฟลกับสิ่งสิ่งนั้นเหมือนกัน แต่ว่า ไม่มีใครมาพูดนะเนาะว่า มันไม่ใช่นะ มันเป็นแบบนี้ ไม่มีใครมาอธิบายอะไรแบบนี้เนาะ ก็เลยอยากให้เข้าใจนะครับ ทั้ง ผู้ที่ให้ฤกษ์ แล้วก็ผู้ที่รับฤกษ์ด้วยนะครับ ยังไงเนี่ยก็ต้องครึ่งๆนะครับ หมายถึงหารเฉลี่ยกันว่าเราต้องเห็นใจเขา เขาต้องเห็นใจเราอะไรประมาณนี้นะครับ ความจริงเขาก็ทำตามจรรยาบรรณนั่นแหละที่สุดแล้ว แต่ว่าบางอย่างมันก็เหนือการควบคุม หรือบางคนเอาไปใช้อุตริแผงแผงๆ บางคนก็ไม่ได้บอกว่าจะเอาไปใช้ในเรื่องอะไร ใช้ผิดประเภทก็มีนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ผลที่ได้มันก็เลยกลับตาลปัตรและก็ไม่สมบูรณ์แบบในสิ่งที่ควรจะเป็นนั่นเองนะครับ ยังไงก็ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี นะครับมาได้แล้วก็เดี๋ยว ตกลงถามกันดูเพราะมันมีหลายเรทหลายราคา แล้วก็เป็นลักษณะของฤกษ์แต่ละฤกษ์จะไม่เหมือนกัน แล้วก็ราคาต่างกันด้วยนะครับ ยังไงก็ติดต่อมาแล้วกันก็จะเริ่มให้ ได้นะครับ แล้วมีบริการในการให้นะครับ ก็สามารถถามได้นะครับ ยังไงก็ติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ